ค่ะ ไปที่สายของคุณบุญชูค่ะ จากเพชรบุรี ผู้จัดการมรดกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบุญชู
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ มีปัญหาเรื่องอะไรคะ
เรื่องลูกชายอะจ้า ลูกชายตายแล้วทีนี้เมียเขาก็ไม่มีทะเบียน มันเป็นกลายเป็นมรดกลูกชายใช่ไหมจ้า
ครับ
ค่ะ
แต่ ทีนี้ฉันก็ให้ทรัพย์สมบัติเขาไปเยอะ แล้วก็ตอนนี้
อืม
เขาก็ตายนี่ฉันก็อยากจะได้ สมบัติฉันกลับมาดูแลเองจะได้ไหม
มีลูกไหมครับคุณป้า
มีลูก10 ขวบจ้า
สามีมีลูกนะ
จ้า
ลูกชายมีลูก10 ขวบ
นะลูกชายมีลูกแล้วก็ภรรยา
ภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แต่งงานกันมานานหรือยังอะคะ
จ้า ก็
เขาอยู่ด้วยกันมานานหรือยัง 10 ขวบเลยเนาะ
ติดเท่าอายุลูกเขาแหละแต่ว่าสมบัติที่ฉันให้เขาอะมันก่อนนั้น หลายอย่างมีทั้งที่ดินแล้วก็รถแล้วก็ไอ้
อ๋อ
ทุนที่ฉันให้เขาไปเซ้งน้ำแข็งก็หลายแสนอยู่
คุณป้า
นี่ฉันจ้า
ป้าครับ ป้ายื่นเรื่องต่อศาลนะเป็นผู้จัดการมรดกของลูกชาย
แต่ตอนนี้เขาก็มีหมายมาถึงฉันนะจ้า ว่าเขาเป็นผู้จัดการมรดก
หมายถึงภรรยาเขาเหรอ
เขาขออะ
ภรรยาเขาเป็นขอเป็นแล้วใช่ไหม
จ้า จ้า
คุณป้าต้อง <coughs> คุณป้าบุญชูค่ะ แนะนำว่าปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคุณป้า
ฟังโทรศัพท์อย่างเดียว
ไม่งั้นคุณป้าก็จะดีเลย์กับพวกเราจะช้าเกินไปเวลาตอบคำถาม ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะ แล้วก็ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะคุณป้า
แล้วป้าต้องไปขึ้นศาลไหม วันไหน
วันที่27
ฮะ
วันที่27
วันที่27เดือนหน้านี่แหละจ้ะ
อืม
27ก็อย่างนี้ครับถ้าภรรยาเขาเป็นผู้คืออย่างนี้ครับฟังก่อนนะ คือภรรยาเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์มรดกของผู้ตายเหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่กินด้วยกันนะ
จ้า
ค่ะ
ครับแม้จะไม่จดทะเบียนสมรสแต่ว่ามันก็มีทรัพย์ที่เกิดขึ้น
ทำมาหากินมาด้วยกัน
จากการอยู่อาศัยทำกินด้วยกันเพราะงั้นเขาก็มีส่วนที่จะได้ทรัพย์มรดกตรงนี้เหมือนกันเพราะงั้นเขาก็ยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อเป็นผู้จัดการมรดกทีนี้ผมแนะนำว่า
จ้า
ถ้าคุณแม่กับลูกสะใภ้เนี่ยคุยกันรู้เรื่องเนี่ย นะครับก็ให้ลูกสะใภ้ก็เป็นก็ได้ แต่ถ้าไม่แน่ใจยังไงคุณแม่ขอคัดค้านและขอเป็นผู้จัดการมรดกร่วมด้วย
อ๋อต้องร่วมใช่ไหมจ๊ะ
เป็นผู้จัดการร่วมพอเป็นผู้จัดการร่วมครับทรัพย์มรดกเนี่ยของลูกชายเนี่ย มันจะต้องตกได้แก่หนึ่งลูกเขากับสองแม่พ่อยังอยู่ไหมสามีป้าน่ะ
ไม่มีจ้าพ่อเสียแล้ว
ก็ตกได้แก่ลูกเขาแล้วก็แม่ เนี่ยทายาทที่ทายาทตามกฎหมาย
อืม
ที่จะต้องได้ทรัพย์มรดกของคนตาย ส่วนทรัพย์สินที่เกิดขึ้นระหว่างที่คนตายกับเมียเขาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสทำหากินร่วมกันอยู่เนี่ยอันนั้นก็ต้องแบ่งส่วนให้ภรรยาเข้าไปด้วย
อ๋อ ทรัพย์สินที่ตอนลูกสะใภ้มานี่เขาก็ไม่มีอะไรนี่ฉันก็ให้เขาไปก่อนแล้วทางนั้น
ถ้าไม่มี ก็พิสูจน์กันได้ครับคุณป้าครับพิสูจน์กันได้ครับ
จ้า
ทีนี้เขาบังเอิญว่าเขายื่นเรื่องต่อศาลแล้วอ่ะ
อืม
ยื่นศาลแล้วถ้ายื่นศาลแล้วเราก็ต้องไปขึ้นศาลและขอคัดค้านและร่วมเป็นผู้จัดการร่วมครับ
เข้าไปคัดค้าน
ถ้าเราจะเป็นผู้จัดการเองคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ทางโน้นยื่นก่อนแล้วครับเขายื่นก่อนแล้วอะครับ
เขาดำเนินการไวกว่า
เขายื่นไปแล้วเพราะมีทางเดียวก็คือว่าเรา
อ๋อ
ขอร่วม
ต้องเป็นร่วมด้วยเราค้านไม่เป็นคนเดียวก็คือเราขอเป็นร่วมเป็นร่วมก็ต่อมาเราก็ต้องมาจัดการมรดกร่วมกัน พอศาลตั้งให้เป็นร่วมกันแล้วเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวก็ไปพบอัยการให้ช่วยไกล่เกลี่ยอีกรอบนึง
อืม
อ๋อ
นะป้านะ
ตอนนี้ลูกสะใภ้ก็ไม่พูดด้วยไม่ไปมาหาสู่ตอนนั้นลูกชายก็พาไปหาหมอช่วยดูแลอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีเขาก็ไม่ดูแลต่อให้อ่ะ
ยังไง ยังไง อืม
อืม
แต่ก็ป้าครับถ้าบางครั้งเราก็ต้องคิดว่า ยังไงก็ตามนะถึงแม้ลูกชายเราตายไปแล้วก็จริงอ่ะแต่ว่า หลานน่ะ ยังไงแม่ลูกเขาก็ต้องดูแลกันนะสิ่งที่เราให้ลูกชายไปก็เหมือนกับให้หลานนั่นแหละ
จ้า จ้า
พยายามที่จะประคับประคองตรงนี้เอาไว้เนาะป้านะ
จ้า
อะไรที่ยอมกันได้ก็ผมคิดว่าทั้งหมดนะ
จ้านี่ฉันอยากว่าส่วนที่ว่าหลานได้รับเนี่ยฉันจะขอดูแลได้ไหมไม่ต้องให้แม่เขาอะเพราะแม่เขาอะฉันก็ไม่เชื่อใจเพราะเขาก็ยังสาวน้อยอยู่อะ
อ๋อ อืมกลัวไป
ก็
พอ
มี
อย่างนี้
สมบัติ
ครอบครัว
ก็ได้
ที่จะดูแล
ใหม่
ป้าครับ
นี่ ฮะ
ท่านมีทรัพย์สินบางประการที่ไม่อาจจะตกลงกันได้กับภรรยาเขาเนี่ย นะครับเราก็บอกว่าเอาละในส่วนนี้ไอ้ส่วนนี้ของแม่แม่ได้ส่วนนี้ของลูกลูกได้
จ้า
นะครับ
จ้า
แล้วก็ถ้าส่วนไหนที่ตกลงกันไม่ได้บอกโอเคฉันยอมให้ใส่ชื่อหลานไป
อืม
อย่างนี้ถ้าใส่ชื่อหลานก็จะได้เป็นกรรมสิทธิ์ของหลานไป
แต่ท่านขอลงร่วมกับหลานได้ไหมละส่วนของหลานนะฉันกลัวแม่เขาจะเอาไปคืนนะ
บางที อาจจะถูกโต้แย้งไงครับป้า
เหรอ
แต่ว่าสิทธิ์ของป้าที่ป้าจะต้องได้นะครับอันนั้นก็ได้มาก่อนครับยังไงก็เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโต้แย้งอะไรหรอกเพราะว่า คนตายพอตายปั๊บทายาทมีสองคนนะตอนนี้นะคือ
ลูกกับแม
ลูก่กับแม่สองคนเนี่ยคือทายาทของคนตายใช่ครับเอาทรัพย์ตรงนี้มาก่อน
จ้า ฉันก็อยากได้ที่ดินที่ฉันให้เขาไปเมื่อนี่อ่ะเมื่อสัก2
นะ
ปีเนี่ยเพราะว่าฉันก็ปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นด้วย
ถ้าป้ายกถ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสินส่วนตัวของผู้ตายก็ไม่ได้เป็นสินสมรสหรือว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องไปแบ่งให้กับเมียที่ไม่ได้จดทะเบียน
จ้า
นะครับเพราะงั้นแต่ว่าพอเป็นของเขาไปแล้วเนี่ยมันก็ตกได้แก่ย่ากับลูก
อืม
ย่ากับหลานอ่ะย่ากับลูกเขาคือหลานก็เอาสองคนนี้มาแบ่งกัน
จ้า
จะเอามาทั้งหมดอย่างเดียวไม่ได้ครับคุณยายเพราะให้ไปแล้วเนี่ยมันมรดกมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อเขาตายปั๊บลูกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับครับ
เราต้องร่วมกัน
ใช
ลงชื่อร่วมกันให้ฉันเป็นคนดูแลแทนแม่เขาอะจะได้ไหม
่ <laughs>
อันนี
ดูแล้ลูกเลยเหรอคะ
จ้า
ดูแลหลานเลยเหรอ
แปลว่าที่ดินส่วนที่ของหลานนะ
ดูเรื่องของมรดกอย่างเดียว จริงๆ
อ๋อ
บางเรื่องอาจจะต้องตัดใจ
ต้องไปแบ่งออกมาเลยครับแบ่งออกมาเลยใช่
บางเรื่องอาจจะต้องตัดใจบ้างคุณย่าค่ะ
ถ้าไม่เช่นนั้นก็คือถ้าคุยกันได้ก็ใส่ชื่อสองคนเข้าด้วยกัน หลานกับแม่
จ้า
เพราะมีสิทธิ์กันคนละครึ่งอยู่แล้ว
อืม
จ้า
ถ้า
ในที่ดิน
แล้วที่
มีสิบ
ผืนนั้น
มันไร่เดียวอะ
ก็คนละห้าใช่นี่ก็ได้คนละครึ่งแล้ว
ไม่พี่หนอมเขาบอกว่าไอ้สมมติมี5ไร่ 2.5 ไร่คุณย่าได้อีก 2.5 ไร่หลานได้
อืม อืม
แต่ของหลาน 2.5 ไร่คุณย่าจะเอาชื่อตัวเองไปใส่ในนั้นด้วยได้ไหม
ไม่สิไม่ได้สิ ก็ต้องใส่เข้าไปแล้วเป็นครึ่งหนึ่งเลย
แล้วทีเนี้ยคุณย่าก็เลยบอกว่าถ้ายกให้หลานเป็นชื่อหลานไปเนี่ยก็กลัวแม่จะไปยักย้ายถ่ายเทไปเป็นของตัวเองอีก
อย่าไปคิดมากเขาเป็นแม่ลูกกัน
<laughs> ก็เลยบอกว่าคุณย่าต้องตัดใจบ้างบางเรื่อง
นะเขาเป็นแม่ลูกกันเขาก็ต้องดูแลลูกเขาอย่าไปคิดมากครับคุณป้าให้แล้วให้เลยสบายใจกว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลาย
อืม
แบ่งถ้าจะขอแบ่งถ้าเขาไปคนละครึ่งเนี่ยจังขอแบ่งกันไปเลยได้ไหม
มาเป็นปัญหาไม่ค้างคาไม่จบ ป้าครับป้าให้รู้สิทธิ์ก่อนนะทรัพย์สินของคนตายตกได้แก่แม่กับหลานสองคน
จ้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่หนึ่งไร่แบ่งคนละครึ่งไร่เท่านั้นแหละครับ
จ้า จะแบ่งเลยได้ไหม
ได้ครับแบ่งมรดกนะครับตอนตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ
ได้ค่ะ
จ้า
ทีนี้พอแบ่งแล้วเราจะเข้าไปจัดการแทนหลานไม่ได้แม่เขามี แม่เด็กเขา
ต้อง
จ้า
มีเราอย่าไปก้าวล่วงอำนาจปกครองของเขาเป็นแม่ลูกกันนะ
ตัดใจไปเลย
เอาแค่นี้นะป้านะเอาให้สบายใจนะยังไงก็หลานลูกของลูกชายเราเพราะฉะนั้นก็
จ้าจ้า จ้า
ตกได้แก่หลานก็คือเหมือนกับลูกชายยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละนะจะได้สบายใจไม่เช่นนั้นเราจะไปยึดมาเองมาเอาคืนมาทั้งหมดเนี่ย
จ้าฉัน
มันก็จะเป็นปัญหาแหละ
ใช่
ใช้สิทธิตามกฎหมายให้รู้ว่าเมื่อให้เขาไปแล้วเขาได้ไปแล้วเมื่อเขา
เดียว
อืม
ได้ไปแล้วเขาตายทรัพย์นั้นจะตกได้แก่ทายาททายาทเขามีสองคนในขณะนี้คือลูกกับแม่
ค่ะ
เพราะงั้นก็เอามาแบ่งกัน
ใช่
นะครับคนละส่วน
ทีมงานช่วยดูนิดนึงเสียงอะไรคะ
ใช่ภรรยาก็ตัดไปเพราะว่าภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรส
อ่า
แล้วก็สินนี้ก็ไม่ใช่สินสมรส
ถูกต้อง
โอเคครับสวัสดีครับ